เพิ่งกลับมาอยู่บ้านสดๆร้อนๆเลยนะคะคุณพ่อลูกอ่อนเต๋าสมชายหลังจากอพยพหอบภรรยาและลูกทั้งสองหนีน้องน้ำไปประจวบคีรีขันธ์และกระบี่อยู่นานค่ะเพราะบ้านที่ซอยมายาลาบกลายเป็นไข่แดงโดนน้ำล้อมรอบ
นอนรอน้องน้ำอยู่สามวันนะครับก็ต้องมาดูม่านเปิดม่านดูเพราะลูกผมเล็กตลอดตีสามผมตื่นผมก็ต้องออกไปดูม่านออกไปดูหน้าปากซอยออกไปดูหน้าหมู่บ้านคือเป็นอย่างนี้อยู่สามวันจนรู้สึกว่าเฮ้ย ถ้าเราอยู่ต่อไปนี่เราเราอาจจะ ลำบากกว่านี้แต่สำคัญมากกว่านั้นคือนมลูกลูกผมคนเล็กเนี่ยสุขใจเนี่ยไม่มีหมด แล้วก็ผ้าอ้อมคือไดเปอร์ไม่มีก็เลยบอกกับภรรยาว่าเฮ้ยเราเราควรจะต้องออกแล้วเพราะไปอยู่ที่ประจวบ ประจวบก่อนก็ก็มีทุกอย่างแต่ตอนนั้นนี่ที่ ที่ประจวบเนี่ยไข่ใบละแปดบาทแล้วก็ลงไปอีกก็ลงไปกระบี่ นะครับที่นั่นมีครบทุกอย่างโทรมาถามที่ที่หมู่บ้าน นะครับก็บอกว่าตอนนี้น้ำลดลงไปแล้วเหลือประมาณสิบห้าเซนหรือยี่สิบเซนผมบอกโอเคงั้นเข้าบ้านได้ก็เลยกลับแต่ลูกผมไม่จมน้ำแน่นอนดูจากหุ่นละลอยแน่นอน
กลับมากรุงเทพนะคะ พี่เต๋าของเราก็เลยตระเวนช่วยเหลือผู้ประสบภัยตามงานต่างๆค่ะ เพราะว่างานของตัวเองเนี่ยชะงัก รวมถึงหนังเรื่องปล้นในยะสองของพี่พจน์อานนท์ก็โดนโรคเลื่อนไปด้วย
คือเรื่องงานก็คือถูกเลื่อนออกไปตามสเกลอยู่แล้วแล้วอย่างที่บอกคือ มันเป็นสเกลของคนทั้งประเทศ มันเป็นภาระที่ทุกคนต้องช่วยกันซึ่งซึ่งเราไม่ได้เกิดคนเดียวบอกวันนี้ผมพร้อมแล้วผมก็ลุยตอนนี้ที่ชะงักไปก็มีหนังของพี่พจน์
มาต่อไป
ปล้นนยะสองเนี่ยยังถ่ายไม่จบเราก็เป็นห่วงพี่พจน์อยู่เพราะเขาก็อยากอยากจะให้มันจบแต่ว่าก็จะมีโปรแกรมไปถ่ายก็คือต้นเดือนธันวาแล้ว
ก็ภาวนาให้สถานการณ์ต่างๆคลี่คลายไวๆนะคะประเทศไทยเราจะได้กลับมาสู่สภาวะปกติสักทีค่ะ